สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ มาเจอกันกับช่องของ Madam Ao อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะโอหยุดก็เลยไปเที่ยวในเมืองแอตแลนตามาทุกคน ไปหัดลองเล่น Ice Skate มาทุกคน โอ้โห เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกที่แบบเฮ้ยเขินเด็กๆมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ตอนที่โอไปอ่ะ ไปเห็นในสนามก็จะมีทั้งเด็กที่แบบเอ้ยเด็กอายุไม่กี่ขวบอะค่ะ มีเด็กๆมีวัยรุ่นแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเขาไปเล่นกันแล้วก็มองเข้าไปเฮ้ยมันดูน่าสนุกนะเขาเล่นแบบเขาสไลด์ไปบนลาน ice skate ของเขาอะ เออ เราน่าจะทำได้ ตัดสินใจค่ะ ไปเช่ารองเท้ากันกับแฟนสองคน โอเค ใส่รองเท้าปุ๊บปั๊บใช่ไหมคะ หลังจากที่เราก้าวขึ้นไปบน ลาน ice skate ใช่ไหมคะ ก้าวขึ้นไปปุ๊บ สิ่งเดียวที่โอทำได้คือการเกาะรั้วด้านข้างขอบสนามค่ะ คือทำได้อย่างเดียวคือเกาะรั้วแล้วก็พยายามพยุงตัวเองไม่ให้ล้มแล้วก็พยายามเดิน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 อ้อมสนามประมาณ 3-4 รอบ แค่นั้นจริงๆทุกคนโอไม่สามารถที่จะแบบเฮ้ยเอาพาตัวเองนะสไลด์ไปตรงกลางสนามอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาทำ คือเห็นแล้วแบบเฮ้ยเขาเล่นมันน่าสนุกว่ะอะไรเงี้ยแต่พอไปลองจริง เข้าใจละยากยากนะคะ แต่คิดว่ามันน่าจะทำได้ ถ้าเกิดเราได้ฝึกได้ลองเล่นอะไรเงี้ยโอ้ชอบนะ รู้สึกว่ามันแบบน่าสนุกดีอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยไงนั่นเป็นครั้งแรกของโอแต่มันจะมีแบบอันนี้ด้วยนะทุกคนมันจะมีเป็นเหมือน walker ค่ะ ที่เอาไว้ให้แบบพยุงตัวแล้วก็แบบหัดสไลด์ก่อนอะไรเงี้ยสำหรับคนเล่นไม่เป็นอะมีนะ ก็คือเราก็จะสไลด์ได้ไปได้ตรงกลางสนามอะไรเงี้ยเออมันก็จะแบบ ช่วยให้เราฝึกการทรงตัวฝึกการแบบบังคับ การใส่รองเท้าอะไรเงี้ยเออแต่ดูแล้วสนุกดีค่ะทุกคน แต่โอก็ทำไม่ได้ใช้ walker นะคะ คือได้แค่เดินอ้อมสนามโดยการจับรั้วไปนั่นแหละ ประมาณ4รอบมั้ง4ไม่เกิน5รอบ ก็บอกแฟนนะเออโอเค พอละเหนื่อยแล้ว <laughs> คือรู้สึกแบบโอเคละฉันโอเค แล้วคือถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวไปลองใหม่อีกทีนึง มันจะมีสนามที่แบบเป็น outdoor ที่แบบ ไม่มีหลังคาเป็นข้างนอกด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ที่โอไปเนี่ยมันเป็นสนามที่แบบเป็นร้านอาหารด้วยนะคะ ก็วันอาทิตย์เนี่ยมันจะมีเกมมีฟุตบอลหลายคนเขาก็เลยไปแบบ ไปนั่งดื่มเบียร์ดื่มอะไรกัน บางคนก็พาครอบครัวพาลูก ไปเที่ยว ไปเล่น ice skate กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พาไปดูบรรยากาศตอนที่ไปลองเล่น ice skate ค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันทุกคน
ครั้งแรกเลยนะคะ น่าสนุกเนาะทุกคนดูค่ะ มีเด็กๆที่เล่นยังไม่เก่งก็จะมีที่พยุงให้เล่นแบบนี้ โหก็คงต้องใช้เหมือนกันค่ะแบบนี้ เป็นไงใส่ได้ไหม
อ่าลองดูนะครับ ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับ
ใส่รองเท้าแล้ว โอ้ก็ใส่รองเท้าแล้วไปค่ะ ยากจริงๆนะคะ
จริงไหม
คะ
ยากไหม
ยาก ยากยาก มันดูเหมือนดูเขาเล่นง่ายๆนะแต่แบบ
เป็นยังไง <laughs> Oh my god ยากไหม
สิ่งที่โอทำได้ในการมาหัดเล่นครั้งแรกนะคะ ก็คือการต้องจับรั้วข้างๆ แล้วก็พยุงตัวเองพยายาม ทรงตัวให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่รู้เลยว่าโอเคมันไม่ได้ง่ายอย่างที่แบบคิดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าถามว่าชอบไหมใช่ไหมคะ บอกเลยว่าสนุกมากจริงๆค่ะ เห็นไหมคะทุกคนจะมีเด็กๆที่เขาใช้ walker ในการพยุงตัวนะคะสำหรับเด็กคนที่เพิ่งมาหัดเล่นใหม่ๆเนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบว่าฝึกการทรงตัวไปด้วยอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาก็ได้แล้วนะคะ เริ่มทรงตัวได้เห็นไหมน้องๆมาเล่นกันเต็มเลยค่ะ มีคนล้มคนอะไรด้วย บางคนก็แบบเล่นเก่งนะคะ โชว์ skill การแบบสไลด์ได้แบบสวยงามมาก แต่ของโอนะคะ บอกเลยว่าพยุงรั้วได้นี่คือยืนได้คือเก่งแล้วค่ะ ทุกคนสำหรับครั้งแรกของโอนะคะ หลังจากไปกินข้าวมา กลับมาถึงรถ เรากะว่าเราจะกลับบ้าน แต่ว่า <laughs> เราจอดรถผิดที่แล้วเราก็โดน แทน ล็อกล้อรถค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวดูสถานการณ์นิดนึงนะคะว่า ไปจ่ายตังค์ยังไง โอเค บรรยากาศทุกคนค่ะ แล้วก็หลังจากที่ตอนนี้โอกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ เป็นวันที่สนุกสนานด้วย เป็นวันที่หมดตังไปกับอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ ได้ไปเล่น Ice Skates ครั้งแรกนะคะ ของโอเลย ไปหัดเล่นก็สนุกสนุกดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ไปทานข้าวกันมา พอหลังจากทานข้าวก็อย่างที่เห็นนะคะ จอดรถไม่ดูที่ไม่ดูทาง มันก็เป็นของที่ของบริษัทเขาอะไรเงี้ย โดนล็อกล้อรถไปนะคะ ก็ต้องเสียตังค์นะคะ เสียตังค่ามาปลดล็อกล้อรถอีกประมาณเกือบ100เหรียญอะทุกคน รอเขาอีกประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งอะเขามาปลดล็อกให้อะไรเงี้ย โอเคเราก็เลยนั่นแหละค่ะ เรียบร้อยนะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่แบบโอเค เป็นวันใช้ตังค์จริงๆค่ะทุกคน โอ้ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราไปเที่ยวไปโอเค ครั้งหน้าเราจะได้รู้ว่าเวลาเราไปเที่ยวไปอะไรเราจอดรถต้องยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพรุ่งนี้มันเป็นวันหยุดของที่นี่นะคะ คนก็เลยอาจจะไปเที่ยวกันเยอะด้วยสำหรับคืนวันอาทิตย์คืนนี้อะไรเงี้ยแต่สรุปแล้วก็คือวันนี้นะคะ ก็ enjoy ไปนะคะ พรุ่งนี้โอก็กลับไปทำงานใหม่นะคะ ไม่ได้หยุดงานเหมือนบริษัทเขานะคะ โอเคละทุกคนวันนี้เอาบรรยากาศนะคะ สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะกันไปนะคะสำหรับวันหยุดของโอ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่เราพาไปเที่ยวใหม่ทุกคน วันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย